ธุรกิจร้อยล้าน ห้า ดาราไทยที่เป็นเจ้าของธุรกิจร่ำรวยไม่ธรรมดา ขยันทำมาหากิน นอกจากจะมีงานในวงการบันเทิงล้นหลามกันแล้วนั้น ก็ยังมีธุรกิจที่เรียกได้ว่าร่ำรวยมหาศาล จนได้ขึ้นแท่นเป็นดาราที่มีธุรกิจร้อยล้านไปครอบครอง จะมีใครบ้าง แล้วแต่ละคนจะทำธุรกิจอะไรกัน ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ ห้า แท็กภรัณยู ดาราหนุ่มมาดกวนชื่อดังที่แม้งานในวงการบันเทิงจะมากมายขนาดไหน แต่เจ้าตัวก็ไม่เคยละทิ้งการทำธุรกิจส่วนตัว โดยจริงๆแล้วหนุ่มแท็กก็เริ่มทำธุรกิจมาตั้งนานแล้ว นั่นก็คือรีสอร์ทสุดหรูที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ อย่างรีสอร์ทเวียงงามล้านนาวิลล่า เป็นรีสอร์ทสวยงามให้ความเป็นล้านนาเมืองเหนืออย่างสุดๆ ซึ่งงานนี้ก็ได้คุณพ่อมาเป็นส่วนช่วยทำธุรกิจนี้ให้สำเร็จอีกด้วย หนุ่มแท็กเป็นคนเชียงใหม่ตั้งแต่กำเนิด ก็เลยได้มีการวาดฝันเอาไว้ว่าอยากจะมีรีสอร์ทเป็นของตัวเองทำแบบสไตล์ล้านนาร่วมสมัย โดยอนุรักษ์ความเป็นล้านนาของเมืองเชียงใหม่เอาไว้ แต่ก็ได้มีการประยุกต์ผสมผสานวัฒนธรรมล้านนาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเอาไว้ด้วย เป็นหนุ่มนักธุรกิจเจ้าของรีสอร์ทที่ร่ำรวยไม่ธรรมดาเลยจริงๆอันดับที่ สี่ เท่งเถิดเทิง ตลกรุ่นใหญ่ที่ได้กลายเป็นเศรษฐีแห่งวงการบันเทิงไปอีกคนสำหรับเท่งเถิดเทิง ที่ได้มีการควักเงินหลักร้อยล้านทำธุรกิจที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร นั่นก็คือการทำธุรกิจตลาดกลางคืนในจังหวัดนครนายก โดยได้มีการตั้งชื่อว่าตลาดเท่งเถิดเทิง ซึ่งเป็นตลาดไนท์วินเทจ เน้นเปิดตอนกลางคืน มีพ่อค้าแม่ค้าหลากหลายทุกแนวหลายสไตล์มาลงขายสินค้ากันที่นี่ จนที่นี่ได้กลายเป็นจุดเช็คอิน และผู้คนก็ชื่นชอบการไปถ่ายรูปกันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกับหมู่วัยรุ่นในยุคนี้ เป็นตลาดที่เท่งเองก็ได้ออกตัวออกแรงทุ่มแรงกายแรงใจหมดไปกว่าหลักร้อยล้านกว่าบาท แต่ล่าสุดเนื่องจากสถานการณ์ระบาดในช่วงนี้ทำให้ตลาดนั้นต้องปิดตัวลงชั่วคราว โดยได้มีการประกาศว่าจะกลับมาเปิดใหม่อีกครั้งหลังสถานการณ์คลี่คลายแล้ว อย่างไรก็ตามหลายๆคนก็รอให้กลับมาเปิดตลาดกันอีกครั้ง เพราะนี่คืออีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับที่ สาม วิกกี้สุนิสา ดาราสาวคุณแม่ลูกสองแล้วที่นอกจากจะงานในวงการบันเทิงและการเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกๆอยู่ที่บ้าน เธอเองก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวด้วยการลงขันกับเพื่อนนอกวงการ ทำธุรกิจลิปไวท์ไดมอนด์ครีมเป็นครีมบำรุงผิวหน้า ที่สาววิกกี้เองนั้นก็ใช้เองด้วย และยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้เองอีกด้วย งานนี้สาววิกกี้บอกเลยว่าอย่าคิดว่าการเป็นดาราจะมาขายครีมกันง่ายๆ เพราะตนอยู่ในวงการมานานกว่า ยี่สิบ ปี ก็เลยอยากจะขายของดีๆให้กับลูกค้าไม่ให้ตัวเองเสียชื่อ หลังจากเริ่มขายมานั้นต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับดีเป็นอย่างมาก จนรวยทะลุหลักร้อยล้านกันเลยทีเดียว แต่ก็เหนื่อยมากเช่นเดียวกัน เพราะได้มีการส่งออกไปเมืองนอกด้วย เรียกได้ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ง่ายเลยจริงๆ อันดับที่ สอง กายรัชนนท์ คุณพ่อลูกสามที่สลับเวลางานต่างๆ เพื่อมาดูแลคนที่บ้านอย่างเต็มที่ แต่ถึงจะไม่ค่อยออกงานในวงการบันเทิงนั้น เจ้าตัวก็ไม่ขัดสนเรื่องเงินแม้แต่น้อย พอได้มีการลงทุนทำธุรกิจที่หลวงพระบาง มีทั้งโรงงานน้ำประปา โรงแรมสุดหรู เรียกได้ว่าเก็บทุกทางสำหรับธุรกิจต่างๆนั้น หนุ่มกายก็ได้นำธุรกิจของครอบครัวมาสานต่อ โดยได้แรงสนับสนุนจากคุณพ่อ ซึ่งเป็นนักกฎหมายและที่ปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายด้านการลงทุนพอดี เลยได้ศึกษาการลงทุนที่หลวงพระบาง จนมีโอกาสทำธุรกิจทั้งสองอย่างที่นั่นนั่นเอง อันดับที่ หนึ่ง เชนธนา ดาราหนุ่มที่ได้ผันตัวเองลดงานในวงการบันเทิง หันมาทำธุรกิจจนเรียกได้ว่าร่ำรวยเป็นอย่างมาก อย่างเช่นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพและความงาม ภายใต้ชื่อแบรนด์อมาโต โดยมีการขายสินค้ามากมาย ทั้งการดูแลรูปร่าง การดูแลสุขภาพผิว มีมาตรฐาน อย.อย่างชัดเจน ทำร่วมกับภรรยาคนสวย จนยิ่งร่ำรวยกันขึ้นไปอีก โดยธุรกิจนี้เจ้าตัวยังเคยเผยด้วยว่าสามารถทำกำไรไปได้มากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทภายใน หก เดือนมาแล้ว และทุกวันนี้ก็ยังสานต่อแบบไม่มีหยุด เป็นความร่ำรวยที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ